สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP ที่ 75 แล้วนะครับ เราเดินทางกันถึง 75 EP แล้ว วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆ เรามีไม้โชว์ทั้งหมด 22 รายการ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน สามารถโทรมาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ ลอง add เข้ามาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนสามารถโทรมาและแจ้งว่าจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับรายการที่หนึ่งจะเป็น เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับตรงนี้ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับเสริมนี้เลย นี่ครับวัดช่องแค ปี 2507ครับตรงนี้ นี่ครับไปเสริมนี้เลย นี่ครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ข้างหลังแบบนี้เลยครับ นี่ครับไปเสริมนี้เลย นี่ครับ เสริมนี้เลย นี่ครับ รายการที่1ครับตรงนี้เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลยตรงนี้500 บาทครับ500 บาทเสริมนี้เลย รายการที่2รายการที่2จะเป็นดอกพิกุลทองของแม่ชีบุญเรือนครับตรงนี้ เป็นดอกพิกุลทองแม่ชีบุญเรือน สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ ข้างหลังแบบนี้ข้างหลังปิดทึบนะตรงนี้ รายการที่2ดอกพิกุลทองแม่ชีบุญเรือนตรงนี้เอาไปราคา500 บาทครับ500 บาทเลยตรงนี้500 บาทครับ500 บาทสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นไอ้ไข่วัดเจดีครับตรงนี้ เป็นไอ้ไข่วัดเจดีหน้ากากทองนะครับตรงนี้ ติดเหรียญหน้ากากทองเลยนี่ครับวัดเจดี นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดี จังหวัดนครศรีธรรมราชครับองค์นี้ ปี2526นะครับองค์นี้ นี่ครับ รายการที่3เหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์หน้ากากทองนี้เอาไปราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทในส่วนนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญครับองค์นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญเลย นี่ครับ หลวงพ่อเหรียญ นี่ครับนนทบุรี สวยๆครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่4เหรียญหลวงพ่อเหรียญองค์นี้เอาไปราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นพระกิ่งครับองค์นี้ เป็นพระกิ่งก้นถ้วยเลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่5พระกิ่งก้นถ้วยตรงนี้เอาไปราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นดาวพ่อพินะครับตรงนี้ เป็นดาวพ่อพินะเลย นี่ครับเก่าๆสวยๆเลย นี่ครับ เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลย หายากนะครับตรงนี้ รายการที่6ดาวพ่อพินะองค์นี้เอาไปราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทิมไตรมาสนะตรงนี้ เหรียญหลวงพ่อทิมไตรมาส ตอกเลข348นะครับตรงนี้ นะครับเหรียญหลวงพ่อทิมไตรมาส สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับหลวงพ่อทิมไตรมาส18ครับตรงนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่7เหรียญหลวงทิมไตรมาสองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นเหรียญหลวงทิม8รอบครับตรงนี้ เหรียญหลวงทิม8รอบ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับทิม8รอบ ลงยาลายธงชาตินะครับตรงนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับปู่ทิม อายุครบ8รอบ นี่ครับ รายการที่8เหรียญ หลวงปู่ทิม8รอบองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับตรงนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นาคปกครับตรงนี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นาคปกเลยนี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 9 รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นักปกนี้เอาไปในราคา700 บาทครับ700 บาทเลย700 บาทครับ700 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 10 รายการที่ 10 จะเป็นดอกพิกุลหลวงปู่บุญครับตรงนี้ เป็นดอกพิกุลหลวงปู่บุญสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับข้างหลังมีรอยจานครับตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 10 ดอกพิกุลหลวงปู่บุญองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทรายการที่ 10ครับตรงนี้